ลูกจ๋า Channel เย้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ลูกจ๋าจะมาทำที่ใส่บัตรหมีพูกันค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่ซองพลาสติกใส่บัตร ไม้ไอติม กาววิปครีมสีเหลือง และตุ๊กตาเรซินตกแต่งค่ะ เรามาเริ่มจากการบีบกาววิปครีมรองพื้นซองพลาสติกกันค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ไอติมเกลี่ยให้ทั่วกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่หัวบีบกาววิปครีมกันค่ะ แล้วเราก็จะมาบีบตกแต่งขอบการ์ดของเรากันค่ะ ครั้งนี้พี่ลูกจ๋าจะบีบเป็นรูปหัวใจ บีบสลับกันซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ บีบต่อไปเรื่อยๆจนครบทุกด้านเลยค่ะ น้องๆอาจจะแอบเห็นว่าตอนหลังๆหัวใจของพี่ลูกจ๋าเริ่มเบี้ยวๆใช่ไหมคะ <laughs> พี่ลูกจ๋าอยากจะบอกว่าพี่ลูกจ๋าเมื่อยมือมากเลยค่ะ แต่ไม่ต้องซีเรียสไปนะคะ เพราะว่ามันคือศิลปะค่ะ เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและจินตนาการให้กับเรานั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตกแต่งการ์ดของเราด้วยน้องหมีพู พี่ลูกจ๋าจะวางน้องหมีพูไว้ด้านบน ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำผึ้งของโปรดเจ้าหมีพู แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้แสนสวยให้ทั่วเลยนะคะ เติมไข่มุกเพิ่มความแวววาวซะหน่อย ทั้งขอบด้านนอกและกรอบด้านในเลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ที่ใส่บัตรน้องหมีพูสุดคิ้วมาแล้วค่ะ ถูกใจกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ลูกจ๋าด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน